นี่ค่ะ
ถ่ายรูปไหมคะ
ถ่าย
ขายของขายของขายของ
อะไรนะพูดเถอะชื่ออะไรลืมชื่อ
เพลิส อะไรมึงลืมชื่อคอนเสิร์ตเหรอ
เดี๋ยวพอดีสบายหงหยกค่ะ
มันเข้ามาสิ ไม่เคยลืม
นี่ร้องเพลง
อะไรนะ
อีกแล้ว
วันนี้เดี๋ยวได้มีเรื่องกันนะพี่ว่า
นี่ยังไม่เจอพี่นันนะ
บ้าเขาเมนหงหยกใช่ปะ
เออไม่หงหยก
ไม่แล้วเปลี่ยน
เดี๋ยวเฟิร์น เฟิร์นอะไรวะ เฮ้ยเฟิร์นไม่
นี่แค่วันเดียวนะเนี่ย
นี่สนิทกันแล้วนะ
เนี่ยนิสัยเริ่ม
เอาไปเจอพี่นันต่อ สรุปออกจากแท็กนันหงไปเลย จบวันนี้แม่งเสียดายเวลาจริงๆเปลืองแบตเตอรี่
ลบให้หมดเลย
นี่แต่วันนี้ต้องกลับไป พอจะพูดแล้วก็ตี เบรกไง
อ่ะอยู่ละอ่ะพูดได้
ว่าอันนี้ต้อง